มื้อเช้าก็ปล่อยไปให้มันออกกำลังกายมีหยังก็กินไป
ครับ
แล้วก็มีสาน้ำให้มันนอนคุ้ยนี่
โอ้ให้มันมีความสุข
แม่นต้อง
บ่ให้มันเครียด
บ่ต้องให้มันเครียด
โอ้
มันอยากนอนก็คือให้มันนอน มันอยากกินก็คือให้มันกิน มันอยากย่างก็คือให้มันย่าง
โอ
แต่ว่ายามมื้อแลงมาเข้าคอกมาเราต้องเสริม
้ เออ
เฟี้ยง
ครับ
กับหญ้ามื้อนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับ ของเอติมเอติมบ้านเฮาบ้านหยังเอติม
โคกสะอาด
บ้านโคกสะอาดตำบล
ตำบลโซ่
ตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง มื้อนี้เรามาปล่อยอยู่เป็นแม่นางแม่นางหน่อยเนาะยายเนาะ สองแม่เนาะครับเนาะ เป็นลูกช้างอุดรตัวหนึ่ง
ว่าพื้นความแม่น ปล่อยเบิดหลาคันได้ราคา
โอ้มดคอกนี่ว่าเถอะ
แม่นคันได้ราคา
ควายเรามีแต่ตัวนวลพี่น้อง จักเราเลี้ยงยังไง ตากับยายสองคนพี่น้องว่านวลเดี๋ยวที่ถามเราถ่ายคลิปให้ดอกเราจะมาปล่อยตัวแรกตัวนี้เป็นลูกลูกช้างอุดรแน่เบิ่งแน่ยายใบมัน
มันจะขาดแล้ว
ยายไปเคียบไปเคลือบเองบ่นี่
เคลือบอันละล่าของภาพ
โอ
มีหลอ้ดพร้อม
โอ้เราเคลือบไว้พี่น้องนี่ ลูกช้างอุดรครับ เอาไอ้เจนเก็บไว้ ได้เท่าไรล่ะฮึสองปี
สองปีนี่นะคือท่านได้ว่าท่านได้เต็ม
<coughs> สองปีอะพี่น้องนี่ลูกช้างอุดร
อืม
ทับจากแม่บ้านๆนี่ครับสูงประมาณร้อยสามห้าพี่น้องไอ้สองปี ลูกช้างอุดร นี่ตัวนี้ละพี่น้องนี่
เบิ่งหางเบิ่งหยังให้เขาเจ้าเบิ่งเนี่ย
เอองามอยู่เขาเบิ่งอยู่ลูกช้างอุลูดอยู่พี่น้องเอ้ย เราปล่อยไว้บ่หลายได้ห้องไว้เท่าใดเศร้าเศร้าหาบ่ยาย
เจ้าเจ้าหา
ตอนเราออกมาก็เศร้าหาเรามาเลี้ยงได้ปีปีกว่าบ่
เจ้าหา แม่นตอนน้อยๆ
ปีกว่าก็เศร้าหาพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาต่อ แม่นางหน่อยมันก็สิขึ้นแล้วล่ะผมว่าเนาะ หรือบ่หรือแนวใดคือมันมีบักเถือกตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยบักเผือกเราดิช่วงลูกดีได้พี่น้องนี่ เผือกนี่ กับบ่ยืนยันเนาะยายเนาะ
แม่น
เอาว่าเอาว่า
บ่ยืนยัน
มันอาจจะยังบ่มีหรือมันอาจจะมีก็ได้เนาะแต่ว่าอายุสองปีพี่น้องนี่
แม่น
ลูกช้างเศร้าหาพี่น้องนี่ หูหูเนาะยายเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชร อันนี้ลูกเพชรลำโขงเอาใบมาเบิ่งอันนี้ก็สิเปิดนี่
ครับ อ้าว ตัวนี้ลูกเพชรลำโขงพี่น้องนี่
เอาใบมา
เออใบก็อยู่นี่
ใบมาเนี่ยต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งให้ เติบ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 บ่ได้เตรียมยังไว้เด้อครับ ครับนี่แหละครับลูกเพชรลำโขงของเราตัวนี้เอาไว้นี่ละพี่น้องเพิ่นเคยมาเบิ่งเอาผู้ใดได้
เออแม่น
ใช่ล่ะไปใช่ล่ะ
ไปนู่นแล้ว
ครับลูกสาวเพชรลำโขงกับลูกเปิดสร้างอุดรพี่น้องเลย
มานี่เลย
เดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาผีย่ายมาได้บ่
ได้อย่าไป
เอาผู้ใดอยากได้ควายแคมาซื้อเอาเด้อ ไอ้ฟรีเลยล่ะตัวนี้
<laughs> เออ
บ่เลี้ยงแล้ว
เออ
เสียเงินซื้อๆ
เออมาได้บ่ล่ะยาย
ได้
เอา
อย่าไปอีนี่
ครับ ตัวนี้ก็อยู่ว่างปีหนึงนี่แหละเนาะยายเนาะ
ปี
เราจะไปเอาแม่ถือ
สองเดือนนี่นะอะฮะ
เออปีปีหนึงนิดๆนี่แหละพี่น้องนี่
เพชรลำโขง
เพชรลูกสาวเพชรลำโขงครับ
เจ้า
ห้องไว้เศร้าสามบ่ยายตัวนี้
เศร้าหาตัวนี้
ตัวนี้เศร้าหาเงินบ่
เออพี่ตัวเศร้าสามลูกคน
ตัว โอ้ ยายเปิดสามตัวบ่
สามตัวเปิดให้เบิ่งสามตัว
โอ้
นี่ตัว
ลูกเอ่อ
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
ช้างอุดรก็
เศร้าหา
เศร้าหาเพชรลำโขงก็เศร้าหา
เพชรลำโพง เศร้าหา
ส่วนบ้านบ้านนี่เศร้าสาม
แมนนี่บ้านบ้านเศร้าสาม
มันบ้านพี่น้อง
ตัวนี้ที่ซื้ออีเพชร
ดอกซื้อคนซื้อเพชรตัวนี้เศร้าเศร้าสามพี่น้องบ้านบ้าน
ตัวนั้น
แมนมันบ้านนี่แม่นี่
ครับนี่ ตัวนี้
เบิ่งทางข้างนี่
พี่น้องเห็นมันอ๋อเดี่ยมเลยเนาะย้อนเสียงนะพี่น้องเอ้ย
ปล่อยมันอีเพชรนะ
ตัวนี้ซื้ออีตู้
มีสายแต่สองตัวนั่นน่ะ มีใบมีหลอด
อันนี้บ้านๆเนาะสรุปเนาะ
แมนแมน
บ้านพี่น้องนี่ก็งามของเราอยู่เด้อ ผู้ใดมักเลี้ยงควายครับนี่เอาไปพัฒนาต่อ
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เนาะ
บ่ประกันทองเลยมันจากเสื่องบ่เสื่องมันค่อยในฝูง
ควายในฝูงพี่น้องแต่ละตัวเนาะยกเว้นตัวเพชรลำโขงมันยังน้อยอยู่เนาะ
แมน
แต่ว่าอีกสองตัวตัวแรกกับตัวสามนี่บ่แน่ใจพี่น้องครับเป็นรุ่นเราหรือว่าถ้ามันขึ้นก็ค่อยหาผสมเอา
อืม ตัวนั้นยังน้อย
ครับยังน้อยพี่น้องเนาะ
หรือสิเอาเจ้าไปผสมก็เอาไป
ครับครับ
ไปแล้วก็ได้
ครับ
ตัวนั้นยังน้อยยังก็ได้
บัดนี้ยายเลี้ยงยังไงบัดมันคือคืออ้วนๆหลายตัวนี่ ผู้เฒ่าวัยหกสิบเจ็ดสิบเลี้ยงควายเฮ็ดจังได๋ค่อยอ้วนยาย
สิให้ว่าจังไดล่ะเหรอ
แจ้งบ่ล่ะพี่น้อง
ว่าจังไดล่ะเฒ่าบ่จักคำเว้า
ขอบอก
หญ้าหลายๆบ่
ยาก
หญ้าหลายๆเฟี้ยงหลายๆบ่
ฮะ เออเอา
ตัว
บ่หญ้าหลายๆเฟี้ยงหลายๆบ่
แต่ค่ะ
ยามมื้อเช้าก็ปล่อยไปให้มันออกกำลังกายมีหยังก็กินไป
ยาย ครับ
แล้วก็มีสาน้ำให้มันนอนคุ้ยนี่
โอ้ให้มันมีความสุข
แม่นต้อง
บ่ให้มันเครียด
บ่ต้องให้มันเครียด
โอ้
มันอยากนอนก็คือให้มันนอนมันอยากกินก็คือให้มันกินมันอยากย่างก็คือให้มันย่างแต่ว่ายามมื้อแลงมาเข้าคอกมาเราต้องเสริม
โอ้ เออ
เฟี้ยง
ครับ
กับหญ้ามื้อนี้บ่มีหญ้ามื้อนี้
เออ
พ่อใหญ่บ่ได้ไปมื้อนี้
ครับยาขี้กระตือกถ้าเฮ็ดอะไรยาขี้กระตือก
เฮาก็ถ่ายท้องทุกสามเดือน
สามเดือนยายก็มาฉีดขี้กระตือก
แม่น
ยาบำรุงแล้วบัดนี้ยาย
บำรุงก็ทุกสามเดือน
บำรุงกับทุกสามเดือนด้วยกัน
แม่น
ไม่เอาตัวตัวนี้ลาบ่ให้เด้อซื้อหน้าลาห่วงเด้ตัวนี้
อ๋อ
เพชรลำโขงน่ะมันงามอีดีนี่
<laughs>
ถ้าตัว
โอ้ให้เน้นพักผ่อนเด้อพี่น้องผู้ใดเลี้ยงควายให้เพิ่นมีเวลาพักผ่อนมีเวลานอนมีเวลาเล่นน้ำ
ถ้าผู้ใดมาเอาถามลาไปก่อน
มีเวลาพักผ่อนมีเวลานอนแล้วก็มีเวลาเล่นน้ำของเพิ่น
เออควายค่อยอ้วนเด้อพี่น้องอันนี้บ้านๆเด้อเราเราเลี้ยงแบบบ้านๆเด้อนี่บ่มีหัวอาหาร
จ้ะ บ่บ่มีบ้านบ้าน
มีแต่เฟี้ยงกับไรเลี้ยงหญ้าเสริมแหน่จังหน่อย
หญ้าเสริมแหนมผู้ละหอบมีมื้อนี้บ่มี
โอ้มืดพี่น้องมืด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 ตัวนี้ก็บังนอนเพิ่นเด้อยายนี่เนาะ
จ้ะ
นอนอยู่กับคอกควายเลย
แม่น
โอ
เพราะว่าเราเป็นหยังค่อยนอนอยู่กับคอกควายเราต้องควายตัวใดเข้าคอกเราต้องสังเกตเบิ่งยามมื้อแลง
้
ว่าตัวใดกินหญ้าหรือบ่กินหญ้าถ้ามันบ่กินหญ้าเราก็เบิ่งตัว
อืม ถ้ามันบ่สบาย
คันมันบ่สบายผิดปกติเราก็คลำเบิ่งตัวถ้าตัวร้อนหูเย็นนี่คือมันไข้
อืม
ดังบ่มีเหี่ยนี่คือมันไข้
ครับ
เราสิต้องสังเกตเทิงตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ตลอดเวลา
ว่าง่ายๆว่าเราต้องใส่ใจ
แม่นเราต้องใส่ใจ
ในการเลี้ยงควาย
บ่แม่นว่าเอาเข้าคอกแล้วหนีเลยเดะ
เออ
เอาเข้าคอกแล้วยายก็สิมือขัดหลังย่างเบิ่ง
อืม
เบิ่งตัวนั้นตัวนี้เออปกติค่อยอยู่ได้
เออ อ่าเขาค่อยรับค่อยนอนหรือไปไสค่อยไป
ค่อยหลับค่อยนอนค่อยไปไสค่อยไป
อ่าพี่น้องต้องใส่ใจนะครับเด้อผู้ใดเลี้ยงควาย
ต้องใส่ใจ
อันนี้ใส่ใจบ่เสร็จนิดหน่อยนี่ขี้ขี้ส่งขี้ดื้อขี้มึนนิดหน่อยนี่
ใส่ใจอยู่ ถ้าอยากเห็นหลาหลายกับไปโรงเรียนบ้านโคกน้ำกัน
เออ
ตะกี้เราสั่นเห็นผู้
ผมมาหน่อยๆพี่น้องเรียนครับ ผมอยู่
แลนหับแลนกอดผู้
เดี๋ยวนี้เป็นสาวเราจะอายแล้วเดี๋ยวนี้
วันนี้ก็
ยายเราพี่น้องขี่กับบ่จืดเนาะปีนี้เนาะยายเนาะ
ว่าจืดนังไหนพอตู้เราเห็นห้องกลางคืน
บ่เราเฮ็ดจังได
เรากวนเนาะ
โอ้เรากวดไว้
เรากวนเราซาไปท่อนกัน
โอ้ยไปได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ ไปบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยควายตันทางมัน
อันนี้ก็ เก่าเจริญนี่
โอ้ลูกเก่าเจริญ
เออแมนมันก็ได้สิบเดือน
ผม ผมเคยเอาช้างอุดรมาทับไปเที่ยนึงเลยเนาะยายเนาะ
แมน
ตัวนี้ไปไปอยู่ไสแล้วตัวนั้น
อยู่น้ำบักกอบักใหญ่
โอ้ขายไปแล้วออกเราเป็นบ่ยายตัวนั้น
ออกแล้วเด้บักใหญ่
โอ้ถูกตัวที่ผมทับให้นะ
จะมาตัวนี้เนี่ย
ครับครับครับ
นี่ลูกบักดอน
นี่ลูกซอยสัตว์นี่
เคยมา
ลูกบักดอนนั่นนี่
ใช้ตัวใหญ่
อันนี้ อันนี้ลูกซอยสัตว์นี่
โอ้นี่ก็ควายงามอีกตัวหนึง
ปีวังเดือนกุมภาน่ะเต็มปีวันที่หนึ่งกุมภาเต็มปี
ครับนี่แต่ควายงามเลยเราพี่น้องเลย
อันนี้ลูกบักดอนนี่
ผสมกับควายบ้านลูกลูกลูกเผือกกันเนาะช่วงลูกดีตัวนั้นพี่น้องเนี่ย
อันนี้ลูกบักดอน
มันสิออกสีทอง
พอพันธุ์ ครับ
ตัวนี้ซื้อบักทองนี่
แต่ลูกออกมาช่วงลูกดี ครับนี่
ละมาให้แน่นี่ละหวงแน่นี่
อืม
มาเที่ยวต้องมาหาละ
<laughs> อันนี้จังไดย่านี่อูดอูดอูดยุ่งให้เพิ่นบ่นี่
แมนกะว่ามันดิ้นกลางคืนเกิดมันดิ้นปงลงปงลงเนี่ยก็ลูกขึ้นมาหอบเฟี้ยงใส่
เนี่ยเป็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ โอ้หมายถึงว่ามันดิ้นมันหยังนี่คือมันยุ่งมากัดมัน
แม่นยุ่งหินมากัดเฮาก็ลุกมาหอบเฟี้ยงใส่หอบขี้ฝอยใส่
เฮาก็เอาอัน อูดมันว่าง่ายๆว่าเลี้ยงแบบเก่าๆแบบผู้เฒ่าสมัยก่อน
แม่น
โอ
ไม่เอาแก้ว
้ เอาเอาเอา เบอร์โทรศัพท์บ่ทันได้อยู่ในบัตรนี่อีหลาเบอร์หยังลูก
บอกแม่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าหนึ่งเก้า
ครับ
สองสองแปดหนึ่ง
ครับ
มื้อนี้สิเสียงแหบหน่อยนึง
อ๋อใช่เพิ่นเบิ่งรถจังไดก็ได้ต้องมีสาน้ำเลี้ยงควายนะ
เออเอา เออเอาได้สรุปแล้วเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับผมกับยายติ๋มเนาะอยู่โรงเรียน พอ เอาลาไปจากไปก่อนเนาะ
จ้ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอไม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ